คือเดอะสตอว่าของแท้แน่นอนคือเดอะสตอ ครับพี่น้องครับกลับเข้ามาสู่รายการเดอะสตอคอเพลงในเบรกที่สามเบรกที่แล้วเบรกที่ใจผมนายแรงกับเรื่องข้อกฎหมายชาวบ้านกับทนายยงยุทธบุญทองแก้วนะครับพี่น้องครับในเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเมาแหละครับพี่น้องก็ได้บทสรุป กันไปบางบางส่วนแล้วนะครับพี่น้องครับที่นี้ผมยังมีข้อสงสัยส่วนตัวต่อเนื่องแต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย ของคนที่รวมโดยสารรถไปด้วยนะครับคนขับไม่ได้กินก็จริงแต่ว่าคนที่อยู่บนรถกินเนี่ยมีความผิดไหม ครับ
ครับ น่าคิดนะครับ
ครับผม
นะครับคือหลังจากที่มีกฎหมายพระพระราชบัญญัติจราจรทางบกตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ก็ไม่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 ใหญ่ใจบังคับเฉพาะคนขับอย่างเดียว
ครับ
รวมไปถึงผู้โดยสาร
อ่า
นะครับ นะล่วงเกินไหมเวลาห้านประเพณีต่างๆ
ครับครับ
แถวภาคอีสาน ภาคเหนือภาคใต้
อ่า ครับครับ
ไม่ใช่แต่ว่าอย่างในวันสงกรานต์
จ้า
ประเพณีตอดกฐินตอดผ้าป่าและก็แต่แต่
ครับ ไม่คนไทยเราเนี่ยทุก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 ประเพณีทุกงานเอาก็ด้วยมัด
นะครับ ทุกงาน ทุกงานทุกประเพณี
วันไหนพี่ไทยก็เมา
บางครั้งบางคราวหนังรถโดยสารก็เป็นรถทัวร์เปิดไฟแตกเรียบร้อย
จ้าจ้าจ้า จ้านั่นแหละครับ
นะครับ ซึ่งในในไฟแตกนั้นมีการดื่มเหล้ามีการดื่มเบียร์
ครับ ครับ
มีการดื่มของมึนเมา
ครับ
นะครับ
ครับ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผู้โดยสารแต่กินเหล้ากินเบียร์
ครับ
กินของมึนเมาในรถ
ครับครับ
ในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่
ครับ
ในถนนสาธารณะ
ครับ
จะมีความผิดไหม
ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้การหลังจากมีพระราชบัญญัติจราจรทางบกตรงนี้เกิดขึ้นนะครับจะบังคับก็มีความผิดครับ
อืม ครับผม ครับ
ก็คือ มีอัตราโทษซึ่งโทษจำคุกนะครับมีอัตราโทษไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทไอ้ตรงนี้สำหรับผู้โดยสาร
อืม ครับ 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 ครับ
ไม่ว่าผู้โดยสารที่โดยสารบนรถทัวร์ไปในงานกฐินไปงานทอดผ้าป่ากลับบ้านงานสงกรานต์
ครับครับ
นะครับ ไม่เว้นเฉพาะว่าหนังบนรถทัวร์
ครับ
หนังบนรถปิกอัพถ่ายปิกอัพ
ครับ ครับ
หนังข้างคนขับ นะครับ
อืม
กันตาพิสูจน์ได้ว่ามีขวดเหล้าขวดเบียร์ ตำรวจเห็นชัดเจนว่ายกเบียร์ขึ้นดื่ม
อ่าครับผม
กันตาตำรวจจับมีหลักฐานปลอมก็มีความผิด
ครับ มีความผิดเหมือนกันโทษ
โทษถึงจำคุกไม่เกินหกเดือน
อ๋อโทษน้อยกว่าคนขับนิดนึง
อ่าตัวน้องความผิดนึง
แต่ว่ามีโทษจำคุกด้วยเหมือนกัน
อ่ามีมีโทษจำคุกแล้วก็
ในระหว่างที่อาศัยอยู่ในรถคันนั้น
กับมีและ
อ๋อ
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนและมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ครับ ครับ
นะครับสำหรับผู้โดยสาร
ก็ ครับผม
กับ มันมันไม่แต่ว่า พระราชบัญญัติจราจรทางบกทางนี้ ไม่รวมถึงเรานั่งกินเหล้ากินเบียร์
ครับ
ในรถไฟหรือรถราง
ครับอ๋อ
ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยว
ครับไม่แต่แต่แต่รถไฟในตรงนี้เขาห้ามอยู่แล้วห้ามค่ายอยู่แล้วตั้งแต่มีเหตุได้คมขึ้นในรถ
นะครับ กับไอ้ไอ้นั้น คือ กับ คือในรถไฟมันมีระเบียบปฏิบัติของการรถไฟอยู่แล้ว
ครับผมครับ
นะครับแต่กฎหมายตรงนี้คือคือคือไม่ได้การไม่ได้ไม่ได้ควบคุมไปถึง
ยังไม่ไม่ได้ครอบคลุม ครับ
นะครับแต่บนรถไฟก็มีระเบียบอยู่แล้ว
ครับครับ
นะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะ
อ่าครับผม
นะครับอันนี้ มีประเด็นถามว่า สมมุติ เราไม่ได้ขับไปเที่ยวรถไม่ได้ขับไปตอดป้าป้าไม่ได้ขับไปตอดติ้นไม่ได้ขับไปประเพณีสงกรานต์
ครับ ครับ
แต่ขับรถเข้าสวน
ครับ
ขับรถปิกอัพขับไปสวนดึงคนหนังถ่ายปิกอัพกันเพียบเลย
อืม ครับครับ
จดเหล้าจดเบียร์กัน
ครับ
ตำรวจมาเห็นเจ้าที่มาเห็น
ครับ
ประเด็นมาว่าจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับนี้ไหม
ครับ
นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ถ้ารถกำลังวิ่งแต่เป็นตาด้นส่วนบุคคล
ครับ
เป็นตาด้นสาธารณะ
ครับ
เข้าไปในสวนยางตัวเอง
ก็
นะครับไม่ผิด
คนในหนังในรถนะนะ
อ่าไม่ผิดตึงแม่ตะกินเหล้ากินเบียร์
แต่แต่ว่าคนขับอ่ะ
คือ คนขับไม่ผิด พอคนพอคนขับไม่ได้กินอยู่แล้ว
เออ
แต่ถ้าคนขับกินพิษ
อ๋อคือ
คือคือตาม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 คนขับมัน
ท่าน นนส่วนตัวนี่นะ
อ่าพิษปี
อ๋อคนขับในพิษถูกกรณีแต่ถ้าว่าคนโดยสารเนี่ยอยู่ในส่วนตัวนุ่นส่วนตัวนุ่นก้าวในป่ายางนุ่นไปนุ่นในหมู่บ้านนี่
อ่าพิษตัวนี้ เอ่อ โดน โดนกับบุคคลนี่มัน
นุ่นส่วนนุ่นส่วนบุคคลไม่พื้
อ่าไม่พิษ
แต่ว่าแต่เป็นท่านนุ่นสาธารณะ
อ่า
พิษ
อ่ามันมันเข้าใกล้ว่าการถ้ารถกำลังวิ่งอยู่ในถนนสาธารณะ
อ่าครับครับ
กำลังเคลื่อนที่ ซึ่งเห็นกำลังดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มก็มึนเมา
อ่าครับผม
นะครับพิสูจน์ได้
ครับ
ก็มีความผิด
ครับ
ก็เมื่อในกรุงเทพมหานคร
ครับครับ
ล่วงเคยหนังแท็กซี่ไหม
ครับ
พอหนังแท็กซี่ปั๊บเนี่ยบอกขึ้นแท็กซี่ปั๊บปรากฏว่าคน ผู้โดยสารเมามาเรียบร้อยแล้ว
อ่าครับครับ
นะครับ
เมามาก่อน
เมามาก่อน แต่มีขวดเบียร์อยู่
อ๋อ
ไปมาแต่ตำรวจไม่ได้เห็นตอนกิน
ครับ
แต่ว่าตัวตัวนั้นเมาแล้ว
อืม
นะครับ ก็พอตำรวจจับก็อาจจะอ้างว่า ดื่มมาก่อน ก่อนที่ขึ้นรถ
อ่าครับ
แต่ขั้นแรกคือตำรวจสันนิษฐานไว้ก่อนว่า ดื่มในรถ
อ๋อถ้ามีขวดอยู่ไหน
เออ
ถ้ามีขวดตั้งอยู่ไหน
คือการถ้ามีขวดเบียร์ขวดเหล้ามีข้อมึนเมาไว้คือกฎหมายมันสันนิษฐานไว้ก่อนว่าดื่มในขณะรถกำลังเคลื่อนที่
อ๋อแต่แต่ถ้าว่าตำรวจในขณะตำรวจตรวจคนเมาอยู่ในรถแต่ไม่มีขวดเหล้าขวดเบียร์ล่ะ
แต่ ครับ ก็ไม่ปลือ
ไม่พื้นนะ
การถ้ามาเจอหลักฐานมาเจอกล้องกลาง
อ๋อสำหรับผู้โดยสาร
ครับแต่ถึงถึงแม้ว่าเจอกล้องกลางสมมตินะสมมติว่าเจอกล้องกลาง แต่ถ้าคนขับโซเฟอร์แท็กซี่
ครับ
เขาเข้าข้างเรา
ครับ
เข้าข้างผู้โดยสาร
อ๋อ
อาจจะบอกตำรวจอาจจะบอกพนักงานเจ้าหน้าที่ว่าเขาไม่ได้กินข้าวเขาไม่ได้ดื่มเหล้าในรถล็อก ก็ตื้อขวดเบียร์มาเยอะๆก็มองมาเร็ว
อ่าครับ
ซึ่งก็ขึ้นรถ
ครับ
แล้วก็ตื้อขวดเบียร์มาแต่ตอนรถพุ่งกันหลังขับรถนี่พุ่มแหล่จกลังแหล่จกอยู่ก็ไม่ได้ดื่มไม่ได้กิน
อ่า อ๋อ
นั่งกระโดดไว้หยกพ้นประโยชน์นะครับจำเลย
อ๋อหยุดหยุดหยุดที่พยานแล้ว
ครับอยู่ที่พยานอยู่ที่พยานปากเองไง
อ๋อ ครับครับ
คือโซเฟอร์
ครับครับ
<laughs> ถ้าโซเฟอร์เข้าเราตาตาโซเฟอร์คนขับแท็กซี่ ก้าวด้วยกับเรา
อ่า
นะครับ
ครับครับ
ไอ้ตรงนั้น
ครับนี่คือเป็นข้อละเอียดอ่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเอ่อผมคิดว่าพี่น้องที่เราเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในประจำวันทุกวันเนี่ยก็รายละเอียดปลีกย่อยแบบนี้ไม่รู้
ครับ
ไม่มีใครรู้ครับ
ครับ
นะครับพอถึงเวลามีปัญหาก็มาถึงก็ใช้เอ่อเขาเรียกว่า ไม่ปรึกษาท่านไหนก็ดันไว้ก่อน
ครับดันไปก่อนดันไปเออเออกินเอาเองบางครั้งกินเอง
คิดเราเองคิดเราเอง จริงๆเรื่องวันนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของการดำรงชีวิตของเราเป็นรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละวัน
ครับครับครับ
สมควรรู้กันไว้นะครับเพราะว่าไม่งั้น
ครับ
มันเป็นข้อกฎหมายที่เอ่อพอเราไม่รู้แล้วเรานึกกันเองผิดเปลือผิดเปลือพอไปเปิดข้อกฎหมายก็มันก็ผิดจริงเพราะมันสำคัญไหมว่าจริงๆแล้วรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีกฎหมายมีประมวลกฎหมายถือไว้ในมือกันมั้งจะได้รู้ว่าข้อกฎข้าวข้อกฎหมายในมั้งกฎหมายแค่แค่ตัวแบบนี้เรื่องละเอียด
อ่านึกเอาเอง ครับกฎหมายไกลตัวกฎหมายไกลตัว
กฎหมายแค่แค่ตัวต้องมีต้องรู้นะครับจริงๆแล้วนะ
ครับ พอเรารักษาคนเขาระบุเลยคนไทยทุกคน ต้องรู้กฎหมาย
ครับ
จะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่รู้กฎหมายไม่ใช่ว่าพอคนไม่รู้กฎหมายแล้วการทำความผิดเราจะไม่ต้องรับโทษ
ครับ ครับครับ
อ้างตรงนี้ไม่ได้
อืม
เพราะกฎหมายปิดปากเลยว่าทุกคนต้องรู้กฎหมาย
ครับ
แต่ในความรักเป็นจริงในประเทศไทย
ครับ
ทุกหมู่บ้านทุกตำบล
ครับ
ทุกบ้าน ไม่มีใครรู้หมด
ไม่รู้ครับไม่รู้คือ
ไม่มีใครไม่รู้
ก็ มันที่จริงนะผมคิดว่าน่าจะไปจริงๆแล้วน่าจะไปกำหนดไว้ใน ตำรา ตำราของของ ระดับการเรียนตั้งแต่สักมัธยมต้น
ครับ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 
กฎหมายแค่ตัวนี้เดี๋ยวนี้ไม่มี
ครับ
ใช่ไหมครับมันจะต้อง
กฎหมายไกลตัวจะไม่ไกลตัว
จะไม่แค่แค่กฎกฎหมายแค่แค่ตัวกฎหมายจราจรกฎหมายแค่เรื่องมันเนี้ย
กฎหมายทั่วไปกฎหมายทั่วไป
มันต้องให้เรียนรู้ตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ
ใช่ไหมครับเด็กก็จะได้มีความกลัวด้วยว่าผิดกฎหมาย
จะได้ จะได้จำตัว จะได้จับซึมจะได้จับซึม
ใช่อย่างเห็นเรื่องของ เรื่องของการจราจรเรื่องของการแต่งรถอะไรผิดไม่ผิดอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับครับครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะบางครั้งบางคราวตอนนี้
เราไม่ ไม่งี้ถ้าไม่ได้เรียนกฎหมายไม่ได้เรียนทนายแล้วไม่มีใครคิดรู้ไม่รู้
อืมครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญสิ่งที่เรามาพูดกันวันนี้พี่น้องครับเป็นเรื่องที่เป็นกฎหมาย เคเคตัวอาจจะโทษไม่มากแต่มันมันมันเข้าข้อแต่มันผิดกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ เราสมควรรู้เพราะบางคนไปศึกษากฎหมายเยอะ
ครับ
ฆ่าคนตายขายยาเสพติด
ครับ
แต่ว่ากฎหมายเล็กๆไอ้แค่แค่ตัวแบบนี้
เล็กๆน้อยๆมองข้ามมองข้าม
ไม่ไม่ มองข้ามเพราะฉะนั้นให้พี่น้องติดติดตามรายการ
บางทีนี่บางที ครับ
เดินโต้ขอเพลงในวันแห่งกฎหมายชาวบ้านนะครับโดยทนายชาวใต้พี่น้องจะได้รู้กฎหมาย แค่แค่ตัว เพราะว่าจะได้รู้ว่า เรา เวลาดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเราจะได้รู้ อันไหนผิดอันไหนไม่ผิด
ครับเราจะได้ป้องกันตัวจะได้ระมัดระวัง
ใช่ไหมครับ ครับ
จะได้ไม่ประมาท
ครับผม
ครับ
ครับพี่น้องครับและนี่คือ เดอะสตอร์คอเพลงกับกฎหมายชาวบ้านโดยทนายชาวใต้กับทนายยงยุทธบุญทองแก้วพัก เบรกไปให้พี่น้องได้เซฟ ความบันเทิงทางด้านเสียงเพลงสักสองบทเพลงนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเบรกหน้ามา สรุปรายการกันนะครับบทเพลง ย่างพลัดใบใจพลัดรักนะครับ กับเสียงร้องของ ทนายยงยุทธบุญทองแก้วเองและต่อไปด้วยบทเพลง กล้อนนี่คอมครับผมเรียนเชิญครับ
นั่งมองแลวัน ในยามเมื่อวันมุงมิง เราเปลี่ยวหัวใจเสียจริงฟังเสียงรีดริงที่ร้องดังก้อง นางคิดถึงเธอ ยามนี้หัวใจรำร้อง เมื่อคนที่รักเราต้อง แต่งงานกับคนมีเงิน คนเฮาเดียวดายบนน้ำรายกลางสวนยางชีวิตเราแค่ลูกจ้างหัวใจดอกนางที่มามั่งเมิน ไม่กล้าเทียบเขา สุดท้ายรักแท้แพ้เหิน เจ็บใจเหลือเกินเมื่อเธอนั้นมาเปลี่ยนใจ มองอย่างพลัดใบเหมือนกับใจของเธอพลัดรัก เธอมาตีจากทิ้งฉันไปหาคนใหม่ บ่าวตัดยางว่า วันนี้น้ำตารินไหล เธอไปมอบใจ ให้กับเต่าแก่สวนยาง นั่งมองเลวัน ในยามวันไม่มีเธอ ยังคิดถึงเสมอแม้ต้องเจอกับความผิดหวัง น้ำหน่อยลังเก่า ความลังยังไม่จืดจางทางรักที่เราเคยสร้าง บัดนี้ไรเธอร่วมเดิน มองอย่างพลัดใบเหมือนกับใจของเธอพลัดรัก เธอมาที่จากทิ้งฉันไปหาคนใหม่ บ่าวตัดยางว่า วันนี้น้ำตารินไหล เธอไปมอบใจ ให้กับเต่าแก่สวนยาง นั่งมองเลวัน ในยามวันไม่มีเธอ ยังคิดถึงเสมอแม้ต้องเจอกับความผิดหวัง น้ำหน่อยลังเก่า ความหลังยังไม่จืดจางทางรักที่เราเคยสร้าง บัดนี้ไรเธอร่วมเดิน
มิติใหม่ของตลาดนัดในบรรยากาศสวนสาธารณะด้วยสินค้าที่หลากหลายผู้คนที่มากมายตลาดนัดการกีฬาหน้าการกีฬาหัวหมากมีของดีราคาถูกจากผู้ผลิตโดยตรงทั้งของกินของใช้มากมายเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปผู้ค้าท่านใดสนใจจองพื้นที่จำหน่ายสินค้าติดต่อคุณสำเริงศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สอง หก หก
อีกหนึ่งความสามารถของผู้ชายคนนี้น้าหลวงราเชนกิ่งทองกับอัลบั้มรักสุดใจเพลงดีมีความหมายหลากหลายอารมณ์รักสุดใจ
น้ำยอกเล็บ แทบพาหูเจ็บใจจริงเวอ
รู้หน้าไม่รู้ใจ
รู้นะแต่ว่าไม่รู้ใจไม่รู้อะไร
กลอนหนีคอม
ผมชาวสุราษฎร์อยู่ลาดพลูพรีพอพวกคอมมีแล้ว
กูติบ้า
กูตีบาดีกูตีบาดี กูกู
วางแผงแล้ววันนี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เจ็ด แปด เจ็ด สาม สร้างสรรค์โดย The Store Inter
ลูกไก่อยู่ทั้งคอก เพชรพระเครื่องศูนย์รวมพระเครื่องเมืองใต้และศูนย์รวมพระใหม่พร้อมเครื่องรางของขลังทั่วประเทศเพชรพระเครื่องเปิดบริการแล้วที่สาขาหนึ่งศูนย์พระเครื่องเดอะมอลล์บางกะปิชั้นสามสาขาสองศูนย์พระเครื่องโลตัสบางกะปิชั้นจีสนใจโทรศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด สาม แปด สามและศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก แปด สาม
สยามมีเดียอินเตอร์กรุ๊ปภูมิใจเสนอสองนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งแห่งเมืองใต้หนุ่มลูกทุ่งสันอนุสรณ์
สงสารเศร้าตายบอกนี่ความอายไปโยเมือง
พร้อมกับนักร้องสาวดาวรุ่งรุ่งนัชชา
จากดินทินตายลบหนี้ความอายมาโยเมืองหลวง
รักก็ได้เลิกก็ได้
รักถึงห่วงทำไมเป็นลวงข้อเลิกดีว่า
พร้อมเพลงคู่ชวนน้องและแลน
แดดร่มลมหนาว
ติดต่อขอแสดง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง หก หก สอง เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หก หก เก้า แปด สี่
กราบสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่รักและก็เคารพทุกท่านครับกระผมน้าหลวงราเชนกิ่งทอง บทกลอนที่ท่านจะได้ฟังต่อจากนี้ไปเป็นบทกลอนแห่งประวัติศาสตร์ของสังคมไทย ที่เกิดจากความคิดที่แตกต่างนำพาสู่ความแตกแยกสุดท้ายแล้ว คนไทยก็ทะเลาะกันเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไร มาฟังบทกลอนหนีคอมซึ่งเป็นบทกลอนแห่งความเป็นจริงจากประวัติศาสตร์ครับพี่น้องครับ
ผมชาวสุราษฎร์อยู่ลาดพรูพรีพอพวกคอมมีแล้วนี่ไปเข้าสู่ เข้าศูนย์คอมมีนี่ไปพี่ปูนกลับมากระทูนเพราะพี่ปูนคอมมี ตำบลกระทูนผมอยู่ไม่ได้พวกคอมลอมนายผมต้องย้ายนี่ นี่ไปบ้านซองเนื้อคลองบายดีทำร้ายไล่ปีคอมีนี่เลย นี่จากเนื้อคลองไปอยู่ช่องช้างไปทำงานจ้างตาตายางลุงเชย พวกคอมเต็มบ้านและลูกล้านใหญ่เคยไม่อยู่แล้วเว้ยลุงเชยแกก็คอม นี่จากช่องช้างไปอยู่เมืองทวดเดินจนตีนปวดร่างกายฉันพายพอง เห็นสากรถทั้งรถพังเพราะคอมคนอ้วนคนพร้อมกะโมคอมหน้าทางเพ ไปอยู่เมืองทวดตีนที่ปวดไม่ทันให้ พวกคอมลมนายผมยายแล้วแร่ นี่ไปกงตากคอมมากทางเพ ข้าดวนข้าเช่ตาเล็กก็มี กงตากกงชังคอมยังเป็นรอยยิ่งนายตายบอยผมต้องถอยนี่ นี่จากห้วยหมุดคอมอุด คอมตีกลับมาพรูพรีคอมเขาตีโคแค่ นี่ไปพระแสงคอมแทงสปายนี่ไปบางรายเห็นคอมใจทอดแท้ คอมยิ่งถือปืนยืนยามตามแล่ผมเวลานแค่ก็คอมเพเหมือนกัน คลองนวลควรยุงคอมเหมือนฟุ้งพึ่งถึงควรเจริญแล้วผมเดินน้องสั้น คลองตาลบ้านใหญ่และผมไปเหมือนกันขอมีนี่ทันผมนั้นปลอดภัย ไปดงเขียนซาคิดว่าคอมห้าไม้แต่พ้นสุดท้ายไปโยในคายใหญ่เพราะคนกลัวคอมมันตรมตรอมหัวใจไม่เทไปไหนตัดสินใจเป็นคอมอ๋อ แล้วตัดสินใจเป็นคอมนะพี่น้องเฮ้ย และนี่คือเรื่องราวของความเป็นจริงที่ร้อยเรียงบทกลอนโดยนายหนังประเคียงระฆังทองกระผมหน้าหลวงราเชนกิ่งทองเป็นผู้ถ่ายทอดครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับกลับเข้ามาสู่รายการเดอะสตอร์คอเพลงในเบรกสุดท้ายนะครับ ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งเรื่องของการ ดื่มของมึนเมานอกจากเมาไม่ครับแล้วจริงๆแล้วมันมีเรื่องของ สาเหตุจากการเมามันมีต่อเนื่องอีกสองอย่างนะครับนั่นก็คือหลักทรัพย์สองเรื่องของการ ข่มขืน ทีนี้เรื่องของข่มขืนนี่แหละครับ
ครับ
สำคัญเพราะคนพอมันเมากันแล้วมัน
ขาดสติ
ใช่ไหม
ขาดสติ ขาดสติสัมปชัญญะขาดความยับยั้งชั่งคิด
ครับ ครับครับ
ชั่งใจ
ครับ
นะครับ สิ่งที่ไม่เคยทำก็อาจจะทำ
อ่าใช่
นะครับตอนไม่เมา
มันนั่นแหละคนคนเมาพอเมาเมาก็เลยฮั่น
ครับ ครับ
ครับ
ตอนไม่เมานี้ไม่อ่านแต่พอเมาแล้ว
ครับ
ไม่นานก็จะพูดว่าดื่มเหล้าเลยเปลี่ยนนิสัยเลยเป็นยาเป็นนิสัย
ครับครับ อ่าครับผม
ตอนไม่เมานี่ไม่กล้าพูดแต่พอเมาแล้วพูดมาเลย
ครับ ครับผม
พูดไม่หยุด
นั่นแหละ <laughs> คดีข่มขืนนี่คือคือเอาจอประเด็นไปเลยว่าไอ้ข่มขืนตัวไปมันผิดอยู่แล้วแหละตาคาก็เกิดมาก็มาก็มาสูงสุดคือว่าประหารชีวิตถ้าข่มขืนแล้วฆ่า
นะครับ ครับ ครับ
ถ้าข่มขืนแล้วไม่ฆ่า
ครับ
ก็
มัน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 ไม่แย่แย่ระหว่างอายุนะครับ
ตลอด แล้วแต่กรณี ครับ
คือกันกันตาก้มขึ้นเด็กไม่เกินสิบสามปี
อ๋อครับ
ใช่ไหมเด็กไม่เกินสิบสามปีซึ่งแม่เด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ยินยอม
ครับ
มีความผิดเพ
อ่าครับผู้เยาว์
นะครับ อ่าปราบผู้เยาว์นะครับ
ครับครับ
อัตราโทษก็ตั้งแต่เจ็ดปี จนถึงนู่นจำคุกตลอดชีวิต
ครับครับ
นะครับเพราะนั้นคือ ไม่เกินสิบสามปี
ครับ
แต่ถ้า อาอายุสิบห้าปีเป็นต้นไป
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้นั้นถือว่าเป็นนั้นแล้วเมื่อข่มขืนคนเนี่ยอยู่ยี่สิบกว่าก็ต้องมาพิสูจน์กันอีกที
อืม อืม
ว่าจะผิดข่มขืน
สักสิบห้าสิบห้าสิบห้า
หรือไม่ผิด อ่าสิบห้าปีก็โทษอาจจะน้อยลงนิดนึง
ครับ
นะครับน้อยว่าข่มขืนเด็ก
อ่าน้อยกว่าสิบสาม
นะครับ อ่าแต่แต่ว่านั่นต้องนั่นเนี่ยกันกันไม่เกินสิบสามนี่อัตรารุ่งมันตัวมันรุ่งเลย
สูงสุดครับ
อ่าคือไม่ต้องไม่ต้องพิจารณาเลยว่ากันถ้าข่มขืนเด็กอายุไม่เกินสิบสามเด็กจะยินยอมไม่ยอมผิดปี
ครับ
ไม่จะพยายามว่าเด็กยอม
อ่า
เด็กมันยอม
ครับครับ
กับเมื่อเพลงบางเพลงนั้นอ่าเด็กมันยอมใช่ไหม
อ่าได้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 
ที่ที่ว่าที่ยางเป็น
นี่นี่อีสวดอีสวดมนต์ก่อนก็ไม่ได้ใช่ไหม
เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือเด็กจะยอมหรือไม่ยอมถ้าไม่เกินสิบสามปีผิดปี
ครับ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 
นะครับซึ่งการข่มขืนนี่บางทีตามกฎหมายไม่นี่ข่มขืนนี่ กฎหมายเขาต้องชายข่มขืนยิ่งเท่านั้น
อืม
แต่ณปัจจุบัน
ครับ
ยิ่งข่มขืนชายกับผิด
มีอย่างนั้นแล้วนะ
ครับเพราะเพราะตามกฎหมายเขาก็ก็ก็ระบุเลยว่า
ยิ่งกับคุณชาย
ชายใด นะก็ก็ก็บอกเลยชายใดข่มขืนยิ่งอื่นถึงมิใจปัญญาของตน
ครับ
โดยใจกำลังประทุษร้าย
ครับ
โดยยิ่งงั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถกัดขึ้นได้
ครับ
ผู้นั้นมีความผิดทางข่มขืนแต่พอจดหมายแกเคยไม่แล้วก็บอกผู้ใด
อืมครับผม
จะไม่ผู้ใดข่มขืนกระทำจำเราผู้อื่น
ครับ
คำว่าผู้ใดนี้เป็นผู้ยิ่งก็ได้ผู้ชายก็ได้
อ๋อ
ชายข่มขืนยิ่งยิ่งข่มขืนชายผิดปี
ครับครับ
นะครับมันผิดกฎหมายข่มขืนปี
ปิดปิดปิดกรมการคุมขึ้นไม่มีก็ยกเว้น
ผิดปี ไม่มีข้อยกเว้น
แล้วถ้าพวกกับเมีย ถ้าเมียเมียไม่ยอม
ตาม คือตา
พวกเนี่ยเอาพวกเมามาเนี่ย
คือ ตื่นตามกฎหมายเก่านี่กันตาเมียข่มขืนผัว
ครับ
กันตาไม่ได้จดทะเบียนอยู่กินจันจะมีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนกัน
ครับ
ก่อนในเมียไม่ยอม
อืม
ผัวเกิดอารมณ์
ครับ
แล้วใจกำลังข่มขืนเมีย
ครับ
เมียไม่ยอมอันนั้นคือผิดข่มขืน
ครับ
ตามกฎหมายเก่าแต่ถ้าจดทะเบียน
ครับ
ยอมไม่ยอมก็ไม่ผิดถ้าตามกฎหมายเก่าแต่หลังจดหมายมีการแก้ไขณปัจจุบันนี้
ครับ อ่า ครับ
จดทะเบียนก็ดีไม่จดทะเบียนก็ดีวันไหนที่เมียไม่ยินยอมผู้ยิ่งไม่ยินยอม
ครับ ครับ พิษ
ผู้ยิ่งเอาเรื่อง
ครับ
ผิดปี
พิษหมด
ผิดหมด
ถึงแม้จดทะเบียนสมรสถ้าเมียไม่ยอมถ้าพวกเดียว
ซึ่งไม่จดทะเบียนรถ ก็ผิด
ถ้าเมียไปแจ้งความกับพิษ
ผิด
ครับพี่น้องนี่
นะครับ กาเมื่อน อ่าเมื่อ
เพราะฉะนั้นตากลองเราในวันนี้นะเอกสิดังนะ
กากากามันมาผวงเมื่อนหลังจากก่อคดีข่มขืนแล้ว
อ่าครับ
ถึงบางครั้งบางคราวผมมองแล้วครับสติ
ครับครับ
อาจจะไปก่อคดีความผิดท่านอื่นเหล่า
ครับ
ยกตัวเองยกอย่างไปลักทรัพย์เรา
ครับครับ
ไปลักทรัพย์ชาวบ้านไม่ปลือ
ครับ
นะครับลักทรัพย์ชาวบ้านนะผิดอยู่แล้ว
ครับ
มีโทษจำคุกอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับ
แต่หลักเมียหลักของเมีย
แต่ถ้าผู้ลักทรัพย์ป้องเมีย
ครับ
หลักตังเมียสอนว่าเนี่ยบุญหิ้งมั่งตายพลาดมั่ง
ครับครับ
ไอ้นี่คนไม่บอกว่ามีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ
โอ้
นะครับมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษแต่ผู้ลักกองเมียเมียลักกองผู้
มี มีความพิษ
มีความผิดแต่คนไม่บอกไม่ต้องรับโทษ
อ๋อ
เพราะเขาบอกว่าถือว่าเป็น
แล้วพิษทำไรพิษมันนะ
ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมสันทนาการภายในครอบครัวแต่ผัวกับเมียก็ยกเล่น
อ๋อ
นะครับแต่แต่ว่าผัวกับเมียต้องจดทะเบียนสมรสนะ
ครับครับถ้าไม่จดทะเบียนตำรวจนี่พิษ
นะครับ ถ้าไม่จดทะเบียนสมรสผิด
อ๋อครับผมเป็นครับและนี่คือคอร์สมาเกล็ดความรู้ข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆก็เป็นเกล็ดความรู้ข้อกฎหมายแค่ตัวเลยที่สำคัญด้วยนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องได้รับรู้กันไว้อ่าทีนี้เมียอ่าถ้าว่าวันไหนพวกเมากลับมาเมียกำลังนอนรับพวกกิจ
นะครับ
ถ้าคิดแล้วอีนอนนะครับ ถ้าว่าผู้ ปฏิบัติการข่มขืนใจ นะครับ ให้ไปแจ้งความเลยบอกว่าอย่าทำนะต่อเจ้าแจ้งความนะเพราะทนายยงยุทธบอกไปแล้วในรายการเดือดโตต่อเจ้าเตือนพิษเตือนอย่าข่มขืน <laughs> เราจะได้ไปกับนี่คือเรื่องกฎหมายแก่ตัวของชาวบ้านเอาเลยครับวันนี้ผมขอต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรายการเดอะสตอร์คอเพลงที่ช่องโชต้าอาจารย์ส้ม ไอ พี เอ็ม และที่สำคัญต้องขอขอบคุณทนายยงยุทธนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราวันนี้ในรายการเดอะสตอร์คอเพลงกับกฎหมายชาวบ้านโดยทนายชาวใต้ทนายยงยุทธบุญทองแก้วนะครับขอบคุณมากครับผมที่มาร่วมรายการครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
และผมกลับลาพี่น้องพร้อมกับทนายยงยุทธด้วยกันเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือเดอะสตอว่าของแท้แน่นอนคือเดอะสตอ